แล้ววันนี้ผมก็อยู่กับ Isuzu นะครับ MU-X 3.0 Ultimate นะครับ ตัวนี้เป็นตัว True Wheel Drive Gear Auto ปี 2021 ครับ รับประกันครับเลขไมล์แท้ๆ 30,000 กิโลเท่านั้น ยังเพิ่มความหล่อมาให้อีกกับชุดแต่ง Wazuma X นะครับที่ติดตั้งมาให้ผมว่ามูลค่านี้มีราวๆเลข 3 คุณจะประหยัดกว่าป้ายแดงไปได้ 300,000 ปลาย ด้านท้ายโดดเด่นมากๆครับแมนจะบอกว่าไฟท้ายเขาเรียกกันว่าดีไซน์ Winglet Signature นะครับ เอาละอะไรอะไรก็ Signature อ่ะและแอบแฝงไปด้วยศิลปะหลายๆอย่างเดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ
พบกับกอริลล่าคาร์โชว์รูมรถยนต์มือสองมาตรฐานใหม่ในทุกช่องทาง Facebook YouTube และ TikTok ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับพี่แมนอีกเช่นเคยที่กอริลล่าคาร์นะครับเมื่อเจอหน้าพี่แมนแล้วก็ต้องเจอกับรถที่มันดูใหญ่โตมโหฬารแต่มอบความคุ้มค่ามาให้กับท่านผู้ชมได้อย่างแน่นอนนะครับแล้ววันนี้ผมก็อยู่กับ Isuzu นะครับ MU-X 3.0 Ultimate นะครับตัวนี้เป็นตัว True Wheel Drive Gear Auto ปี 2021 ครับคันนี้นะคะใครๆก็น่าจะหมายปองไว้แน่นอนเลยเพราะเป็นรถ7ที่นั่งจากค่าย Isuzu ที่1หน้าตาหล่อเหลาที่สุดในปัตตภีและมองตั้งแต่ด้านหน้ารถข้างรถท้ายรถเนี่ยจะบอกว่าใครไม่ชอบก็คงเป็นไปไม่ได้ และยิ่งตัวนี้นะครับเขาได้มาเป็นตัวท็อปก็คงจะไม่ได้แค่ความสวยเนาะเพราะเทคโนโลยีเขาจัดมาให้แบบเต็มพิกัดด้วยเช่นเดียวกัน ถึงขั้นที่จะสามารถพูดได้ว่าเพียงพอต่อการใช้งานในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เทคโนโลยีและรูปลักษณ์หน้าตาเอาง่ายๆอยากได้รถเสริมบารมีผมว่าคันนี้ก็น่าจะเหมาะนะครับมาเลยกับด้านหน้าฟังก์ชันการใช้งานนะครับตัวนี้ไอ้ยามาพร้อมกับไฟนะครับที่เป็นรูปลักษณ์แบบใหม่หน้าตาแบบใหม่นะครับตัวกระจังหน้านะครับเขาให้คอนเซ็ปต์ดีไซน์นะครับที่เขาบอกกันว่ารวมทุกความพรีเมียมเอาไว้อยู่ในชิ้นเดียวกัน ทุกความพรีเมียมอย่างแรกเลยกระจังหน้าที่เป็นโครเมียมแบบนี้สีดำเงาแบบนี้นะครับมาพร้อมกับวัสดุต่างๆที่มันมีแบบหลาย layer มากแต่ดูไม่ยุ่งเหยิง ดูเข้าใจง่ายดูใช้งานง่ายและเอาง่ายๆมันดูหรูมากๆและมาพร้อมกับไฟหน้าที่มาพร้อมกับ คุณประโยชน์หลายๆอย่างมากครับเขาเรียกว่าค่าตัวของไฟหน้าเนี่ยอาจจะโอ้โหแพงพอๆกับตัวรถเลยครับตัวนี้นะครับเป็นไฟหน้าแบบ Bi LED นะครับตัวนี้ก็จะเป็น LED 2 หลอดนะอยู่ในหลอดเดียวกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟสูงไฟต่ำนะครับและมี Daylight ที่เขาเรียกกันว่า Aero Signature นะครับนี่เลยมันจะทะแยงเป็นเส้นแนวแหลมๆแบบนี้นะครับยังไม่พอตัวกระจังหน้าเนี่ยเขาจะคล้ายๆกับเหมือนตัวนี้เป็นเกราะหน้านะฮะท่านผู้ชมแล้วก็จะเหมือนกับตัวอะไรเนี่ยคล้ายๆแบบตัวนี้เป็นรุ่นเก่าอ่ะคล้ายๆนะตัวนี้เป็นรุ่นเก่าและตัวนี้มันจะแหวกออกมาเทคโนโลยีตัวนี้นะครับก็คือเขาเรียกกันว่า เผยโฉมความล้ำสมัย เห็นไหมถ้าใครดู get เหมือนผมเนี่ยเอาผมอาจจะลึกไปอาจจะไม่เข้าใจแต่ผมว่าต้องมีสักบางคนนั่นแหละที่เข้าใจผม มันจะเหมือนแบบคล้ายๆแบบฉีกกฎเดิมๆออกมานะฮะกับ MU-X ตัวนี้ และตัวนี้นะครับให้เรดาร์เซนเซอร์นะครับเป็นเซนเซอร์กะระยะมาให้ด้านหน้ามีให้ถึง 4 จุดด้วยกัน 2 จุดฝั่งซ้ายและอีก 2 จุดฝั่งขวานะครับ ตัวนี้ติดตั้งมาให้พร้อมเลยนะฮะแน่นอนใครใช้รถใช้ถนนในบ้านเรานะครับ รถกลุ่มนี้จะเป็นรถยกสูง เวลาเราอยู่ในตำแหน่งคนขับเนี่ย มันจะเจอมุมอับกันได้เยอะมากๆนะครับ ตัวนี้จะช่วยได้ในเวลาเลี้ยวเข้าซอย ไม่ว่าจะเป็นการถอยจอดหรืออะไรก็แล้วแต่ ยังเพิ่มความหล่อมาให้อีก 1 ขั้นตอนนะครับ 1 ชั้นด้วยกันกับชุดแต่ง Wazuma X นะครับที่ติดตั้งมาให้ ผมว่ามูลค่านี้มีราวๆเลข 3 ไม่ใช่ 3,000 ครับผมว่ามี 30,000 เป็นได้นะฮะคันนี้คุณจะประหยัดไปได้อีก 30,000 เลย แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งานทันที เมื่อหน้าตาที่หล่อเหลาแล้วนะครับ เรามาดูด้านข้างกันบ้างนะครับเขามาพร้อมกับเส้นสายที่มีไม่เยอะตัวนี้เส้นสายด้านข้างนี้ไม่เยอะเลยนะครับแต่ก็ไม่ได้เชยเหมือนรุ่นเก่านะรุ่นเก่าเนี่ยมันจะมนๆกลมๆเอาง่ายๆ ไม่มีอะไรเลยก็ว่าได้ แต่คันนี้นะครับเขาจัดมาให้เลยนะฮะเส้นสายนี่เรียงยาวเป็นแบบนี้ทำให้รถเนี่ยดูสปอร์ตมากขึ้นคล้ายๆกับพวก Lamborghini Ferrari อะไรประมาณนี้นะครับมาพร้อมกับบันไดอันอย่างนี้ผมชอบอยู่อย่างหนึ่งมันจะคล้ายๆปาเจโร่เหมือนเขาทำมาเชือดกัน ตัวสเกิร์ตด้านข้างเขามีมาให้นะฮะสเกิร์ตด้านข้างเขามีมาให้มันก็จะแบบถ้าสมมติไม่มีบันไดรถ มันจะเห็นได้ชัดเจนว่าสเกิร์ตตัวนี้มันมีส่วนโค้งเว้ามันสวยงามมากๆไอ้ตัวนี้ผมต้องเกริ่นบอกก่อนนะครับว่าตัว Ultimate เนี่ยไม่ว่าจะเป็น 1.9 หรือเครื่อง 3,000 เนี่ยเขาจะให้ล้ออลลอยขอบ 24 นิ้วมา แต่วันนี้ผมจัดความหล่อความเหลามาให้เอาใจวัยรุ่นโดยเฉพาะเลยนะครับ ต่อให้คุณเป็นพ่อบ้านใจกล้า คุณก็ต้องชอบแหละล้อแบบนี้ ล้อที่37ขอบ 18 นะครับ รัดด้วยยางนิโต้นะฮะตัวนี้โดนใจขาแรงนะครับ แล้วก็โดนใจวัยรุ่นหลายๆคนแน่นอนตัวนี้ไม่มีบริการติดตั้งเพิ่มนะครับ ใส่มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับล้อ TE สีน้ำตาลไหม้กับหยอดโลโก้แดงแบบนี้สวยนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ลองเข้ามาชมรถตัวจริงกันได้ ผมรับประกันว่าสวยแน่นอน ตามมาด้วยตัวนี้นะครับ มาเลยกระจกมองข้าง อันนี้เขาจะเป็นกระจกมองข้างแบบพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าหมดแล้วเรียบร้อยนะครับ และจะมีไฟเลี้ยว LED ติดตั้งมาให้ ยังไม่พอนะครับ ระบบความปลอดภัยเขายังแฝงเข้ามาให้ด้วยในนี้ เขาเรียกว่า BSM หรือ Blind Spot Monitor นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะแสดงจุดอับของตัวรถนะครับ ว่ามีวัตถุหรือรถที่อยู่ใกล้เคียงไหม เราจะได้ไม่เลี้ยวไปเบียดเขาเนาะไอตัวนี้ช่วยได้เยอะครับ รอถอยลงมาอีกทีหนึ่งเราก็จะเจอกับประตูที่ใช้งานคล้ายๆกับแคมรี่อีกแล้วครับท่านผู้ชมแคมรี่เป็นยังไงหรอ มันจะบอกว่าเวลาเรากดล็อกใช่ไหม โอเค ใช่รถรุ่นไหนก็ทำได้ แต่ตัวนี้ถ้าเราล็อกรถแล้วกุญแจอยู่ในกระเป๋ากางเกงหรือ area สอดมือเข้าไปปุ๊บเพื่อนเปิดล็อกให้นะเว้ย อำนวยความสะดวกสบายเวลาเราถือของเยอะๆไงไอ้มันไม่สะดวกเอามืออย่างนี้โอเคทำได้เหมาะสำหรับสาวๆเอื้ออำนวยให้กับทุกเพศทุกวัยแน่นอนถ้าใช้รถคันนี้ไปพร้อมกับราวหลังคาครับที่เห็นแล้ว ดูเหมือนจะไม่แข็งแรงใช่ไหมเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะนานจะเหยียบบันไดนะครับ ยกขึ้นเลย ติดตั้ง rack เพิ่มเติมได้นะครับกับตัวนี้ที่เป็นราวหลังคามาเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันแมนจะบอกว่าด้านท้ายตัวนี้ บอกเลยว่าในใจก็แอบชอบนะเพราะว่ามันโดดเด่น และแอบแฝงไปด้วยศิลปะหลายๆอย่างเดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับต่อไป ด้านท้ายโดดเด่นมากๆครับแมนจะบอกว่าไฟท้ายของเขานะครับจะคล้ายๆปีกนกนะเขาเรียกกันว่าดีไซน์ Winglet Signature นะครับเอาละอะไรอะไรก็ Signature อะแน่นอนว่ามันสวยกว่าทุกแบรนด์นะครับจะให้ไฟท้ายที่เป็นเหมือนปีกนก Winglet Signature มาธรรมดาไม่ได้ต้องเป็น Three Line LED ด้วยด้านในนะครับเขาจะแบ่งเป็นเส้น3เส้นซึ่งจะเป็น layer จากหนาสุดไปจนลึกสุดนะเอาเหมือนตื้นสุดจะไปลึกสุดอย่างเงี้ยมันจะเป็น three layer แบบนี้ลองมาดูรายละเอียดกับรถตัวจริงกันได้มันสวยจริงๆอันนี้ชอบถ้าให้ไฟท้ายมาซื่อๆมากับราคารถหลักล้านผมว่าก็ไม่ใช่แล้วโดนคู่แข่งซัดไปเต็มเหนียวอย่างพี่ๆ Fortuner วันนี้เขาก็เลยต้องสู้กับความสวยงามที่เป็นศิลปะแบบนี้ ชุดแต่ง Bazooka X นะครับก็ยังติดตั้งสปอยเลอร์ตัวนี้มาให้นะครับกับคิวด้านท้ายตัวสปอยเลอร์เขามีมาให้อยู่แล้วพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3ตัวนี้นะครับด้านท้ายถ้าใครเคยเห็นถ้ายังไม่ติดตัวชุดแต่งตัวนี้นะเขาจะโค้งๆมนๆมันก็สวยนะไปอีกแบบหนึ่งตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะที่ด้านหลังนะเขามีให้ถึง4จุดด้วยกันปลอดภัยอีกแล้วด้านหน้า4จุดด้านหลัง4จุดรวมรอบคัน คุ้มอันนี้ให้ความปลอดภัยมาแบบเต็มพิกัดจริงๆมาพร้อมกับสเกิร์ต Bazooka X แบบนี้มันเพิ่มความปราดเปรียวนะรถใหญ่เนี่ยมันจะดูโยงเย่งใช่ไหมแต่ตัวนี้พอใส่สเกิร์ตมามันดูซิ่งดูปราดเปรียวดูเฟี้ยวในเวลาเดียวกันทีนี้ฝาท้ายนะครับเวลาเปิดเราก็สามารถเปิดแบบไฟฟ้าได้เลยนะครับเราก็สามารถแบบนี้ ยกของขึ้นรถได้โดยที่ไม่ต้องใช้มือสัมผัสอะไรเลยนะครับแค่กดปุ่มเดียวแค่นั้นทุกอย่างจะจบและจะกลายเป็นเรื่องง่ายทันทีเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าว่าภายในมีออปชันอะไรที่ทำให้คุณว้าวกันบ้างกับราคารถที่มันแพงถึงขนาด 1,470,000 บาทไปดูกันตัวภายในนะครับก็จัดมาให้ด้วยความหรูหรามากๆนะครับเห็นภายนอกดูสปอร์ตแบบนี้ภายในหรูมากจริงๆต้องบอกคำว่ามากและบอกคำว่าสวยได้เปลืองมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับมาพร้อมกับเบาะหนังทั้งหมดเลยนะครับเป็นสีโทนน้ำตาลอ่อนพร้อมกับแผงประตูด้วยนะครับด้านประตูทั้ง4บานนะครับจะมีไฟ ambient light ซ่อนไว้อยู่นะครับเพิ่มอรรถรสเพิ่มความสุนทรีในการเดินทางในยามค่ำคืนครับตัวเบาะที่เป็นโทนสีน้ำตาลเนี่ยก็คงจะเป็นเบาะหนังธรรมดาก็คงไม่ได้ใช่ไหมครับ เอาชนะคู่แข่งด้วยเทคโนโลยี Coolmax นะครับที่ใส่มาให้กับในเบาะของเขาเบาะตัวนี้จะไม่เก็บความร้อนแม้เราตากแดดร้อนขนาดไหนมันก็อาจจะอุ่นๆแหละแต่ไม่ร้อนเหมือนเบาะทั่วไปอันนี้ช่วยได้เยอะถ้ามีคุณน้องๆหนูๆมาพร้อมกับแอร์นะครับที่มีแอร์ตอนหลังเป็นแบบแอร์ปรับเพดานนะครับอันนี้ใช้อำนวยความสะดวกสบายให้กับคนนั่งหลังอันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันต้องมีอยู่แล้วรถ7ที่นั่งแต่สิ่งที่สำคัญครับรถ7ที่นั่งส่วนใหญ่ออกแบบมาเพื่อเน้นเทคโนโลยีเน้นออปชั่นแต่ไม่เน้นความนั่งสบายต้องบอกก่อนว่าเน้นนั่งเยอะแต่ไม่ได้เน้นความสบายรุ่นนี้ฉีกกฎเลยครับ ต้องบอกว่านั่งสบายได้แต่2ตอนหน้า ตอนกลางและตอนหลังดีไซน์ออกใหม่ทั้งหมดเลยครับมีความกว้างขวางโอ่อ่าและดูพรีเมียมไม่เชื่อต้องลองมานั่งดูครับอยากลองรถคันนี้แนะนำมาให้ครบทั้งครอบครัวนะครับเพราะคุณจะได้นั่งกันครบแบบทุกตอนและจะได้ บอกเลยว่าชอบเขาจริงๆแล้วคุณจะชอบอ่ะพี่แมนการันตียังไม่พอครับตัวเบาะคู่หน้านะครับจะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับ8ทิศทางนะครับสำหรับฝั่งคนขับและฝั่งข้างคนขับปรับได้ทั้งหมด4ทิศทางก็เป็นเบาะไฟฟ้าอำนวยความสะดวกได้อย่างดียิ่งขึ้นตัวพวงมาลัยนะครับมาพร้อมกับพวงมาลัย3ก้านดีไซน์แบบหุ้มหนังสวยหรูเลยครับมาพร้อมกับ Paddle Shift ด้วยนะรุ่นนี้มีจัดมาให้แล้วฝั่งซ้ายเป็นปุ่มระบบควบคุม media ฝั่งขวาเป็นระบบควบคุม Cruise Control และคันนี้ก็ใส่เทคโนโลยี Cruise Control แบบ Adaptive มาให้แล้วนะครับแต่ยังไม่ถึงจุดหยุดสิ้นสุดนะครับก็จะชะลอได้อยู่ประมาณในระยะหนึ่งคงไม่ต่ำกว่า 60 กิโลเมตร แต่ตัวนี้นะครับก็ช่วยได้เยอะเวลาเราเดินทางไกลนะครับเหมาะสำหรับรถเครื่อง 3,000 ที่วิ่งไกลๆนะครับผมว่าใครได้ไปใช้โคตรคุ้มเลยฮะตามมาด้วยหน้าจอมาตรวัดนะครับตัวนี้หน้าจอมาตรวัดฝั่งซ้ายเนี่ยจะแสดงถึงเข็มวัดรอบและฝั่งขวาจะแสดงถึงคำนวณความเร็วนะครับแล้วตัวจอกลางเนี่ยก็จะเป็นตัวแสดงผลแบบดิจิตอลในรูปแบบสีด้วยนะครับมันแสดงค่าได้ทุกอย่างเลยพร้อมกับการตั้งค่าที่ตัวรถตัวนี้ก็สามารถสั่งการตรงนั้นได้และคันนี้ปี 21 ไม่ได้วิ่งหนักเลยครับวิ่งมาแค่ 30,000 กิโลเท่านั้นถือว่าวิ่งน้อยมากๆกับราคาที่คุณจะได้รับนะฮะมาถึงการอำนวยความสะดวกสบายในเรื่องการ entertainment กันบ้างก็จะมีจอทั้งหมด 9 นิ้วนะครับเป็นจอใหญ่ๆเลยตรงที่คอนโซลกลางจัดมาให้และตัวนี้ยังรองรับนะครับกับการ touch screen รองรับระบบ Android Auto และ Apple CarPlay เชื่อมต่อบลูทูธไร้สายได้ ทีนี้นะครับมันจะเป็นไปไม่ได้เลยถ้ารถในราคาหลักล้าน4แสนถ้าคุณไม่ให้ Navigator มาผมถือว่าคุณแย่ คันนี้ใส่มาให้แล้วนะครับเอาอำนวยความสะดวกสบายเรื่องการเดินทางอีกด้วยระบบแอร์นะครับไม่ต้องห่วงเลยนะฮะรถราคานี้ถ้าให้แอร์โซนเดียวผมว่าก็แย่อีกเหมือนกันจัดมาให้แล้วแอร์ออโต้แบบ Dual Zone ใช้งาน ก็ค่อนข้างง่ายนะครับแต่อาจจะต้องเรียนรู้นิดนึงเรื่องการกดปุ่มต่างๆนะครับเพราะ detail ตัวนี้มันจะคล้ายๆกับยานอวกาศมากๆเลยนะครับตามมาด้วยแท่นเกียร์นะครับมาพร้อมกับปุ่มควบคุมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ่มควบคุมทางลงลาดชันระบบปิดเปิด parking sensor และก็ระบบปิดเปิด auto start stop รวมไปถึง traction control ตัวนี้ยังสามารถที่จะนั่งสบายได้ด้วยนะผมชอบพนักพิงแขนของเขากับเจ้า MU-X ตัวนี้นะฮะเอาใครยังไม่รู้ว่ามันมีดียังไงอยากให้มาชมด้วยตัวของท่านเองนะฮะสามารถวางแก้วน้ำได้2ฝั่งด้วยนะครับ2ตำแหน่งนะกับตัวคอนโซลนะครับอ่ะอันนี้นะครับเห็นเทคโนโลยีตัวนี้แล้วความสวยงามขนาดนี้แล้วก็อยากจะได้แล้วใช่ไหมครับ ผมมอบความอุ่นใจให้เลยนะครับกับการตรวจคุณภาพผมไม่เชื่อหรอกว่ารถปี 2021 รถใหญ่แบบนี้แต่งแบบนี้จะเป็นเลขไมล์แท้ๆแค่ 30,000 กิโลใช่ครับตรวจสอบให้แล้วเรียบร้อยจากบริษัท Full Inspection เป็นบริษัทตรวจรถชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น คันนี้ได้คะแนนเต็ม 5 ดาวไม่มีขาดตกบกพร่องเลยครับ และที่สำคัญนะครับยังมีใบการันตีสามารถตรวจเช็ค QR code จากระบบออนไลน์จากเว็บไซต์เขาได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะฮะผมมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรีและส่งมอบรถให้ฟรีทั่วไทยพร้อมกับเงื่อนไขดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.99% เพราะฉะนั้นคุณจะมั่นใจได้เลยนะครับว่าของเรามันมีบริการทุกระบบครบวงจรจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นคัดรถมาตรวจคุณภาพรถให้บริการทางด้านผู้ให้สินเชื่อ จะซื้อสดก็ได้ครับ ไม่ติดเลยเพราะคันนี้คุณจะประหยัดกว่าป้ายแดงไปได้ 300,000 ปลายรวมค่าดำเนินการโอนภาษีพรบนู่นนี่นั่นทั้งหมดแล้วมี 4 รวม 400,000 บาท ยังไงคุณก็คุ้มแน่นอนครับ ถ้าจะออกใหม่เก็บเงิน 200,000 ไว้เลย ถ้าดาวเริ่มต้น 15% แล้วจ่ายขนาดนี้ของผมสามารถดาวเริ่มต้นได้ที่ 0%ครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม เพราะคันนี้ผมจะขายในราคา 1 ล้านหลักหมื่นเท่านั้นครับ ย้ำว่า 1 ล้านหลักหมื่นครับหูไม่ฝาดครับพี่ ออกใหม่ 1,470,000 บาท วันนี้จัดให้เลย 1 ล้านหลักหมื่นบาทกับ ISUZU MU-X 3.0 Ultimate 2 Wheel Drive คันนี้ รับประกันครับเลขไมล์แท้ๆ 30,000 กิโลเท่านั้นสวยๆ แบบนี้เป็นใครล่ะจะอดใจไหว เจอกันได้ที่โชว์รูมกอริลลาคาร์ทุกวันตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 1 ทุ่ม แล้ววันนี้พี่แมนต้องขอตัวลาไปก่อนกับรถหล่อๆ แบบนี้ ใครสนใจรีบโทรเลยนะ 0924478888 ใครช้าหมดอดไม่ดูด้วยนะครับห้ามมาร้องไห้หน้างานนะ แล้วเจอกันครับ เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลลาคาร์รักรถรักคุณ สวัสดีครับ